อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาบอกว่า
ข้างในก็เป็นชาวนา
สะสมสิบใบรับไปเลยจ้าแผนที่จาจาหนึ่งชุดเด้อ
เออ เป็นการตลาดที่ดี อันนี้ชอบ เอาไปทำอะไร <laughs> เอาอะไรที่มันเหมือนจะได้ฟรีก็ดีทั้งนั้นแหละแม่
สะสมอ๋อเฮ้ยกลิ่นมันก็
กลิ่นมันเหมือนไอ้นี่ คอนพับ
ไม่สิ โอ้ใช่ใช่เด็กๆน่าจะชอบอ่ะสมัยเด็กๆเรายังชอบเลยอ่ะ
พี่แป้งดูน่าจะไม่ชอบป่ะ
<laughs> ไม่ใช่ว่าไม่ชอบแต่ว่าเออไม่เข้าไม่ค่อยเข้าใจ
แป้งล่าง
หืม
ตอนเด็กๆอ่ะเธอเคยแบบอยากมีบ้านในฝันปะ
ก็อยากมีนะเขาอะอยากมีบ้านหลังใหญๆนะแล้วก็
โอ่้
มีที่จอดรถเยอะๆมีสระว่ายน้ำแล้วก็มีลูกหมาตัวเล็กๆเล็ก
อื ม เขาก็อยากมีเหมือนกันเลยอ่ะ อ๋อ
ๆอะไรคะ
ตัดอารมณ์เนาะก่อนที่จะไปกันใหญ่นะคะวันนี้ที่เห็นเราผูกเปีย
ค่ะ อื
เป็นเด็กแบบนี้นะคะความแม่บ้านของเรา
ม
อี พี นี้นะคะ
ค่ะ
เราจะพาทุกท่านย้อนวัยไปใช่ไหมคะไปพบกับบ้านในฝันของเด็กๆหลายๆคนนะ
อือหือ ใช่ ใช่เราจะพาทุกคนไปพบกับบ้านนาจาโฮมอืม
อ่า
จ้าจ้าจ้า
เขาไม่รู้จักจาจาเหรอ
หลายๆคนยุคพี่ก็อาจจะคุ้นเคยก็อาจจะ
อือหือ ค่ะ หรอแม่
ไม่คุ้นคุ้นไหมอ่ะน้องคุ้นไหม
เออ ก็ไม่ค่อยรู้จักอะค่ะเพราะว่าแบบที่บ้านอะก็จะแบบเล่นบาร์บี้อะแล้วก็ต่อเลโก้อะไรอย่างเงี้ย
หมั่นไส้นะ
ใช่หรือเปล่า เป่ากบหรือเปล่า
บาร์บี้กระดาษหรือเปล่า
ไม่ไม่จริงๆอะคือแบบ
ตุ๊กตากระดาษว่างั้น
จริงๆคือโดดยางอยู่ข้างพี่นกนั่นแหละข้างกัน
ซึ่งมันเป็นขนมที่แบบยุคพี่เนี่ยคุ้นเคยมากๆเลย
ใช่คือมันเป็นขนม
อืม
ขนมขนม
พูดไม่ตักใช่ผมพูดไม่ตัก
ขอโทษค่ะ
ขนมขนม
เป็นอะไรวะเนี่ย มันเป็นขนมในตำนานนะคะซึ่งยังมีลมหายใจมาจนถึงปัจจุบันนี้นี่มันจะมันมันคือตัวนี้นี่เองนะจ๊ะนี่เลย
อ่า ใช่ตอนสมัยพี่นะจำได้ว่าตอนเด็กๆนะคะ
ค่ะ
ชอบมากถามว่าขนมกินไหมแม่ไม่กินจ้ะแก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 ะออกมาเอาขนมแล้วก็
เอาบ้านข้างใน
วางไว้
นี่จ้ะจะพาทุกคนไปต่อบ้านจาจาโฮมกันนะจ๊ะมาดูกันว่าบ้านในฝันของเราจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะ
ไปเล
พี่แป้งต่อครั้งแรกนะคะ
ย
ครั้งแรกจริงๆโอ้
จริงเหรอแม่ไม่เคยเล่นจริง
จริง ไม่เคยเล่น
อ่ะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ใครที่ยังไม่เคยเล่นนะคะก็มาเล่นไปพร้อมกันกับเราเลยกับจาจาโฮ
อืม จ้ะ
เลือกกันเลยละกันเนาะเราจะเอาอันไหนดี
ใช่ เอาอันไหนดีนะดูสิเนี่ยมันมัน
นะ อันนี้เป็นคริสต์มาสอ่ะ
มันดูมีหลายรสอะพี่นกแล้วมันก็ดูมีแบบบ้านหลายแบบดูดิ
อันนี้ละกันชาวนาไม่รู้ข้างในจะเป็นชาวนาหรือเปล่าจริงๆข้างในมันอาจจะไม่ใช่เหมือนหน้าตาข้างนอกก็ได
อันนี้เป็นคริสต์มาส เอ้อน้องเอาแบบคริสต์มาส
โอเคค่ะเราจะมาต่อกันนะคะดูว่าข้างในมันจะตรงปกไหมนะ
อย่าพึ่งดิขอชิมขนมก่อนไม่เคยกิน
อ่ะอ่ะ
อุ้ยแกะแล้วมันมีข้างในอีกอ่ะมันมีแบบขนมข้างในและมันก็มีเออนี่ไงเหมือนข้างหน้า
อืม เฮ้ย
เฮ้ยอุ้ย
นี่ไงเห็นไหมปกเป็นชาวนาข้างในก็เป็นชาวนา
อุ้ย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 เขาบอกว่า
สะสมสิบใบรับไปเลยจ้าแผนที่จาจาหนึ่งชุดเด้อ
เออเป็นการตลาดที่ดีอันนี้ชอบเอาไปทำอะไร <laughs> เอาอะไรที่มันเหมือนจะได้ฟรีก็ดีทั้งนั้นแหละแม่
สะสมอ๋อ
ขอชิมขนมก่อนอันดับแรก
คือสมัยก่อน
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
น่ะสมัยแบบ เด็กอะที่นกกินอะ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
เฮ้ยกลิ่นมันก็
กลิ่นมันเหมือนไอ้นี่คอนคัพ
ไม่สิ โอ้ใช่ใช่
พี่นกรสชาติมันเหมือนแต่ก่อนไหมครับ
อืม
ทำจริงนะ
อืมก็ได้นะ
สมัยก่อนอะไม่ค่อยได้กินเพราะว่าเล่นอย่างเดียว
เออ
เรามาต่อบ้านกันของนกจะเป็นบ้านชาวนาของคุณเป็น
ของเขาเป็นบ้านคริสต์มาส
อ่ะมาดูกันว่าเจ้าจาจาโฮมเนี่ยใช้เวลาต่อนานแค่ไหน
อืม ใช่ ก่อน
ในในถุงเขาจะมีตัวเจาะรูกระดาษอยู่นะครับ
หมายถึงอย่างนี้เหรอ ถูกต้องแม่เฮ้ยเลิศคนอื่นแม่ก็ต้อง เฮ้ย มันเป็นสิ่งที่ดี
เขาเอาไว้เจาะรูตรงกระดาษไว้ต่อ
เอาเหรอ <laughs> เราตื่นเต้นเลยวะเนี่ย
นี่ไงนี่ไง เด็กๆน่าจะชอบอ่ะสมัยเด็กๆเรายังชอบเลยอ่ะ
พี่แป้งดูน่าจะไม่ชอบป่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่ชอบแต่ว่าเออไม่เข้าไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ
ดีอ่ะเดี๋ยวนี้มีแบบลายให้เลือกแบบเยอะอ่ะแล้วมันก็แบบไม่ต้องสุ่มเอาไม่ต้องไปเดาเอาให้มันแบบเอ๊ะมันยังวะ
สองอันนี้คือสอง พี่น้องมันต้องยังไงอ่ะไปด้วย อยากกลับบ้าน
ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
เสร็จแล้วนะคะกับเจ้าตัวจาจา
ค่ะ จาจาโฮ
โฮมนะที่เราต่อไปนะคะก็โดยรวมแล้วก็ใช้เวลาสักครึ่งชั่วโมงประมาณนี้นะก็นอกจากที่เราทำไปแล้วเนอะแล้วก็มีแบบสี่แบบอยู่ตรงนี้นะคะก็ยังมีกองนี้อีกหนึ่งกองเนาะเราจะมาแกะดูว่าข้างในเนี้ย
ม อือหือ ใช่ อือหือ อืม
มันเป็นยังไงบ้างมันตรงปกไหมหรือมันไม่ตรงปกอ่ะเรามาช่วยกันแกะนะคะ
ใช่
อ๋อมันน่าจะเป็นเหมือนแบบเป็นซีรีส์แบบชาวนาชาวสวนอะไรอย่างเงี้ยแต่อันเนี้ยข้างหน้าเป็นแบบชาวนาเนาะแต่ข้างในเนี่ยไม่ใช่นะอันนี้ก็จะเป็นบ้านกลางทุ่งนา
ตัวนี้เป็นสนามรักบี้
อ่าต่อไป ลาลินวิวหมู่บ้านลาลินก็มาจ้ะ
ลาลินต้องเข้าแล้วนะคะเออ
ใช่แม่ บ้านมนุษย์หิน
ส่วนของแป้งนะเฮ้ยเรามาสายกีฬาจ้ะอันนี้เป็นสนามรักบี้อันนี้เป็นเทควันโด
อ่า เชื่อว่าแบบเนี่ยน่าจะมีแบบเยอะมากอ่ะโชคดีก็ได้แบบใหม่โชคร้ายก็ได้แบบเดิมส่วนใครอยากทดลองเล่นนะคะสามารถซื้อมาได้นะคะตามร้านช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วไปนะคะหรือว่าตาม่ร้านขายของเล่นที่แบบเขาจะขายของแบบโบราณโบราณหน่อยอ่ะอืม
อือหือ ใช ใช่จ้ะส่วนราคานะคะเนี่ยทางเราอ่ะซื้อมาประมาณสิบสองห่อหกสิบเก้าบาทก็จะตกประมาณห่อละห้าหกบาทเนอะพี่นกเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาขายแยกขายปลีกเนี้ยแป้งว่าก็อาจจะประมาณซองละสิบบาทเอง
ค่ะ อ่าฮะ ใช่แล้วนะคะ อ่ะสิบกว่าบาทประมาณนั้นนะคะ
สิบนิดๆอะไรประมาณนี้
ไปลองซื้อมาเล่นกันได้ซื้อมาต่อกันเนาะ
ใช่ อืมอ่ะแป้งถามก่อนพี่นกชอบไหม
ค่ะ ชอบนะมันเหมือนได้แบบย้อนเวลาย้อนวัยเด็กไปอะไรเงี้ยนึกถึงสมัยเด็กๆที่แบบเฮ้ยเราซื้อของมาแบบต่อเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ อืม เออมันเหมือนมันได้ย้อนวัยอะเนาะเอ
ใช่
เราก็แบบไม่ต้องเครียดอะไรอย่างเงี้ยแต่แป้งว่าจริงๆแล้วมันเหมาะกับพวกเด็กๆเหมือนกันนะพี่นกมีลูกมีอะไรอย่างเงี้ยให้มาต่อมันเหมือนฝึกสมองอ่ะเหมือนให้เราคิดว่าแบบเอ้ยเราจะเอาชิ้นนี้ไปต่อชิ้นไหนเออ
ค่ะ อืม ใช่ใช่ใช่ ใช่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 
มันก็เป็นการใช้เวลาว่างของเด็กๆให้เป็นประโยชน์ได้เหมือนกันจ้า
ใช่ใช่ใช่สำหรับวันนี้นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ยังไงเราสองคนนะคะฝากติดตามเรานะคะ
อืม ค่ะ
ได้ที่เพจ PropertyGURUThailand by Checkraka dot com
ใช่ค่ะ แล้วก็ฝากติดตามอีกช่องทางนึงนะคะ เป็นช่องทาง YouTube นะคะ ฝากกดไลค์
ค่ะ
กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยจ้า
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราลาไปก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบายจ้
ย
อ่ะไป
า
รักไม่ใช่ดวงดาวเมื่อผ่าแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่อง